นิทานชาดกเรื่อง น้ำในรางไม้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เชิงเขาในป่าหิมพานต์ อาจารย์ฤาษีตนหนึ่ง มีฤาษี500ตนเป็นบริวาร คราวนั้นในป่าหิมพานต์เกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ สัตว์ป่าพากันลำบากยากแค้น เพราะไม่มีน้ำกิน ฤาษีในสำนักตนหนึ่ง เห็นความทุกข์ของพวกสัตว์แล้ว เกิดความสงสาร จึงไปตัดเอาต้นไม้ใหญ่ มาขุดลำต้น ทำเป็นราง แล้วตักน้ำมาใส่ในรางนั้น ไม่ช้า พวกสัตว์ก็พากันมาดื่มกินน้ำจากรางไม้ของฤาษี แต่เพราะมีสัตว์จำนวนมาก น้ำที่ฤาษีนำมาใส่ในราง จึงไม่เพียงพอ ทำให้ฤาษีต้องตักน้ำมาใส่ในรางอยู่เช่นนั้นตลอดเวลา จนไม่อาจปลีกตัวไปหาผลหมากรากไม้ มาเป็นอาหารสำหรับตนเองได้ แต่กระนั้น ฤาษีก็ยังไม่ละความเพียร ยังคงตักน้ำมาใส่ในรางไม้ เพื่อให้น้ำเป็นทานแก่สัตว์ป่าเหล่านั้น พวกสัตว์เห็นว่า ฤาษีผู้เมตตาต้องอดอยาก เพราะช่วยเหลือพวกตน ก็คิดจะหาทางตอบแทนคุณของฤาษีบ้าง จึงตกลงกันว่า ต่อไปนี้หากสัตว์ตัวใดจะมากินน้ำจากรางไม้ของฤาษี ให้นำเอาผลไม้อย่างดีจากในป่ามามอบให้แก่ฤาษีด้วย หลังจากนั้น พวกสัตว์ก็นำเอาผลหมากรากไม้ดีๆ เช่น ชมพู่ มะม่วง ขนุนรสชาติดี มามอบให้แก่ฤาษีทุกวัน จนกระทั่งผลไม้เหล่านั้นมีมากกว่า2เล่มเกวียน บรรดาฤาษีในสำนักทั้ง500ตน ก็พลอยได้กินผลไม้มากมายเหล่านี้ โดยไม่ต้องลำบากเข้าไปหาผลไม้ในป่ามากินอีกต่อไป เมื่ออาจารย์ฤาษีทราบเรื่องนี้จึงกล่าวว่า การที่พวกเจ้าทั้ง500ตน สามารถเลี้ยงตนเองได้ โดยไม่ต้องเข้าไปหาอาหารจากในป่า ก็เพราะได้อาศัยความเพียรพยายามในการทำความดีของฤาษีเพียงตนเดียวเท่านั้น การมุ่งมั่นสู่ความดีงาม จึงเป็นเรื่องที่ควรกระทำดังนี้เอง การนั้น อาจารย์ฤาษีคือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อคิดจากชาดก เพียรทำความดีเพื่อนำความสุขมาสู่หมู่คณะ คนดีเพียงคนเดียวนำความสุขมาสู่ผู้คนได้นับร้อย นับพัน